ยากเลย <laughs> จริงๆ เรื่องนี้ไม่ยากแต่มันเยอะเนาะ question tag คืออะไรเนาะ question tag คือประโยคคำถามที่ถามแล้ว เพื่อความแน่ใจ เพราะเรารู้คำตอบอยู่แล้ว ในตัว question tag นะครับ แบ่งออกเป็นสองส่วน คือส่วนที่หนึ่งคือส่วนประโยคหลัก และส่วนที่สองคือส่วน tag นะคือส่วน tag ซึ่งในอันแรกครับ you are hungry ถ้าข้างหน้าเป็นบอกเล่า ข้างหลังจะกลายเป็นปฏิเสธ
ปฏิเสธ
ข้างหน้าเป็นปฏิเสธ ข้างหลังจะกลายเป็นบอกเล่า
กล่าว
ครับ เนี่ย อันนี้ปฏิเสธ ข้างหลังเป็นบอกเล่านะครับ ต่อมาครับ ในส่วน tag นะครับ สิ่งที่เราจะใช้ เราจะทำกริยาช่วยเปลี่ยนให้เป็นคำตรงข้าม ซึ่งคำกริยาช่วยทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวได้แก่ is am are do does have has will would shall should may might must เปลี่ยนให้เป็นตรงกันข้ามครับ aren't ก็กลายเป็น are can't ก็กลายเป็น can isn't ก็กลายเป็น is hasn't ก็กลายเป็น has แต่สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องดูครับคือในส่วน tag จะต้องเป็น pronoun เสมอ ซึ่ง pronoun คือ you she it และก็ he ซึ่งในประโยคบิลลี่เนี่ย ไอ้บิลลี่มันเป็นชื่อคนแซนดี้ก็เป็นชื่อคน เราก็ใช้สรรพนามแทนแซนดี้ว่า she ใช้สรรพนามแทนบิลลี่ว่า he ตัวต่อไปครับ ส่วน tag นะครับ ส่วน tag เหมือนเดิมครับ are aren't can can't has hasn't was wasn't am aren't เราจะสังเกตเห็นว่า am เนี่ย เราไม่ใช้ am not ซึ่งเราจะใช้ตัวประธานที่เป็น pronoun ตัวเดิม พอ I ปุ๊บเนี่ย I am บอกเล่า พอเวลาเป็นปฏิเสธ รูปปฏิเสธเนี่ย มันไม่มี am ดังนั้นเราจึงเลี่ยงไปใช้คำว่า aren't แทน เห็นไหม และคีย์ของมันคือประธานจะต้องเปลี่ยนเป็น pronoun ตัวต่อไปครับ การใช้ลักษณะของ present sim present sim หรือ past sim ซึ่ง present sim กับ past sim เนี่ย มันไม่มีคำกริยาช่วยอยู่ในประโยค ซึ่ง present sim คือ s ตามด้วย วี หนึ่ง past sim คือ s ตามด้วย วี สอง เวลาเราจะเปลี่ยนครับ เราดูว่า Lisa works for Google Lisa ทำงานให้กับ Google นะ ไม่มีคำกริยาช่วย เราจะใช้ verb to do เข้ามาช่วย ซึ่ง Lisa คือ she she ใช้กับ does ซึ่งด้านหน้าเป็นบอกเล่า ด้านหลังกลายเป็น doesn't they เห็นไหมก็เป็น they ไม่มีคำกริยาช่วย จึงใช้ don't เข้ามา เพราะข้างหน้าเป็นบอกเล่า ข้างหลังจึงกลายเป็นปฏิเสธเนาะอันนี้คือลักษณะของมันนะครับลบไม่หมดหรอครับ ดูอันต่อไปครับ อ่ะ past sim เหมือนกันเมื่อกี้บอกไป past sim walk เป็นอดีตถูกต้องไหม verb ช่วยของมันก็คือ
ค่ะ
didn't
เจ็ด
didn't verb ช่วยของมันก็คือ did เปลี่ยนกันนะเราไม่สามารถไปเปลี่ยนในส่วนของตัวประโยคหลักและตัวแท็กได้ tense ไหน tense นั้นกริยาช่วยตัวไหนกริยาช่วยตัวนั้น ประธานตัวไหนประธานตัวนั้นเหมือนกัน และถ้าในประโยคนะครับ ประธานของมันไม่ใช่เป็น I you we they he she it และไม่ได้เป็นชื่อคน แต่มันเป็น everyone anyone everybody nobody anybody neither ไอ้พวกนี้มันเป็นพหูพจน์ พอมันเป็นพหูพจน์ของมันเราจะใช้คำว่า they แทนใช่ไหมเราใช้คำว่า they แทนเพราะมันเป็นพหูพจน์
ค่ะ
ส่วน is ก็กลายเป็น aren't เพราะ they ไม่ใช้กับ is they ใช้กับ aren't นี่คือจุดที่ต้องระวัง is ก็จริงข้างหลังกลายเป็น are อ้าวครู ข้างหน้าเป็น is ข้างหลังเป็น are ได้ไงทำไมไม่กลายเป็น aren't เพราะ nobody มันเป็นรูปปฏิเสธแฝงของมันอยู่แล้ว แปลว่าไม่มีใครเลยซึ่งมันเป็นปฏิเสธด้วยความหมาย
อืม
ข้างหลังจึงกลายเป็นบอกเล่า
อื
can ก็กลายเป็น
ม
can neither of เห็นไหม neither of ตัวเนี้ยมันก็เป็นลบ มันเป็นลบด้วยความหมายแฝง ดังนั้นข้างหลังจึงกลายเป็น did ต่อไปครับ
อืม
การใช้ verb to have verb to have เนี่ย ถ้า verb to have มันแปลว่ามีเมื่อไหร่นะ มีสองอย่างลูก ใช้ haven't หรือ don't ก็ได้ แบบยังไง คือโดยปกติแล้วเนี่ย she has เธอมีรถสองคัน has ก็กลายเป็น hasn't have phone มีโทรศัพท์ ก็กลายเป็น haven't แต่ถ้าเป็นแบบ American English ภาษาอังกฤษแบบอเมริกา อันเนี้ยมันจะใช้ don't สรุปง่ายๆ การใช้ have มันเป็นแบบ ยู เค แบบอังกฤษ การใช้ don't เป็นแบบ ยู เอส เอ อันเนี้ยคือให้เวลาเรียนเนี่ย ให้เราพอเข้าใจ scope พอนะ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ยมันยากแล้วเราจะเก็บไม่ได้หมด ไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรามาทวนในตัวข้อสอบเดี๋ยวครูทวนให้อีกรอบนึง เวลาเราสรุปโจทย์กันเนี่ยเพื่อให้เห็น
โอเค
scope ก่อน ต่อไปครับ อันต่อไปครับ ถ้า have ไม่ได้แปลว่ามี ให้ใช้ verb to do แทน อย่างเช่น you have a shower ไม่ได้แปลว่าคุณมีอาบน้ำสองครั้งต่อวัน แต่มันแปลว่าคุณอาบน้ำ you had dinner คุณมีอาหารครับไม่ใช่ มันแปลว่ากิน มันจะใช้ verb to do เข้ามาเนาะใช้ verb to do เข้ามา
ไม่ยินข้าวที่บ้านนะอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นบอกว่าอย่าเพิ่ง
ต่อไปครับ การใช้แท็กคำว่า have to
ปิดบทการบอก
การใช้แท็กคำว่า have to แปลว่าต้อง
โรงเรียน
นะ
ถูกต้อง
พอเป็นคำว่าต้องแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นคำกริยาช่วย เราจะใช้ verb to do เข้ามา เพราะคำว่า have to ตัวนี้มันก็คือคำว่า must have to คือว่า must เนาะนะครับ เพราะมันไม่ได้แปลว่ามีเนาะต่อไปครับ ถ้าเป็น will shall ใช้แท็กเป็น won't หรือ shan't ก็เป็นรูปปฏิเสธของมันลูก shall เป็น shan't will เป็น won't แต่ถ้าในตัวประโยคนะครับ ด้านหน้าประโยคมี modal verb นะ ใช้ modal verb เนี่ยเป็นแท็กได้เลย อย่างเช่น we should eat eat เนี่ยเป็น verb หลัก เป็นคำกริยาหลัก แต่ modal verb คืออะไร modal เนี่ย modal verb มันคือคำกริยาช่วยที่ใส่เข้าไปแล้วมันทำให้คำกริยานั้นๆมีความหมายที่ละเอียดมากเพิ่มขึ้น แต่ความหมายไม่เปลี่ยนแปลง We eat this healthy food เรากินอาหารที่มีประโยชน์ แต่เราใส่ should เข้าไปแปลว่าควร We should eat this healthy food. ดังนั้นคำว่า should ไปอธิบายว่ากินยังไงครับมันควรกิน Can ก็ can ought to ought may กลายเป็น meant ต่อไปครับ
โทรศัพท์
คำว่า need กับคำว่า dare
หรอ
คำว่า need กับคำว่า dare เนี่ย
มา
ถ้าเป็นคำกริยาแท้เป็น verb
มา อยู่โรบินสัน
เราใช้ verb to do เข้ามาช่วย เพราะอันเนี้ยแต่คำว่า they need to จำเป็นต้อง
เหลืองอน
ใช้ verb to do dare
แต่งอน
นะครับ
บอกว่าชี้ไม่รอพี่เลย
ก็ใช้ verb to do แต่ถ้ากริยาช่วยนะ มันเป็นลักษณะของคำกริยาช่วยไม่ใช่กริยาหลักอย่างเช่น we attend attend ตัวนี้เป็น verb แต่ need ตัวนี้มันเป็นกริยาช่วยเฉยๆ เราเอา need ตัวนี้ไปทำแท็กได้เลย dare not ก็กลายเป็น dare เพราะว่า lead ตัวนี้แปลว่านำเนี่ย มันเป็น verb หลัก
ถ้าเดี๋ยวเราไป
ตัวต่อไปครับ
อืม
ถ้าเป็นประโยค ขอร้องเชิญชวน แล้วแต่เลยครับ จะใช้ can can will หรือ would ก็ได้ ซึ่งพวกนี้จะใช้แตกต่างยังไง ใช้แบบนี้ครับ ถ้าใช้ would would you สุภาพอันดับที่หนึ่ง ใช้ can you สุภาพเป็นอันดับที่สอง will you สุภาพเป็นอันดับที่สามดังนั้นอันพวกนี้ใช้แทนกันได้ไม่มีปัญหา ตัวต่อไปครับ ถ้าด้านหน้าเป็นคำว่า used to would like had better would rather tag นะครับ ตาม tense เลยลูก
แม่ที่บ้านมีข้าวกินใช่ไหม
to ตัวนี้ไม่มีคำกริยาช่วยใช้ verb to do เข้ามา
โอเคที่นี่ปิดหมดแล้ว
แต่ would เป็นคำกริยาช่วยอยู่แล้ว ผันกลับ
รถโดน
had เป็นคำกริยาช่วย ผันได้เลย would เป็นคำกริยาช่วยผันได้เลย
อ้าวแม่บอกผัดมันมันเนี่ย
และสุดท้ายนะครับสองอันสุดท้ายนะ
ไม่เอาแม่กินไข่บ้าง
ถ้าในส่วนนี้นะครับ there is there are there was there were ซึ่ง there is there are there was there were เนี่ยมันเป็นมันแปลว่ามี เราก็จะเปลี่ยนได้เลยครับ ไม่ต้องเอาคำประธานมาใส่ ซึ่งเราเอาคำว่า there เนี่ยแหละ มาทำเป็นในส่วนของประธานได้ แต่ถ้าคำว่า this is that is there is there are นะครับ this กับ that มันเป็นเอกพจน์ ประธานของมันคือคำว่า it เพราะเป็นอันเดียว these กับ those เป็นพหูพจน์ ประธานของมันใช้คำว่า they
เก่ง
เพราะมันเป็นพหูพจน์ อันนี้ก็คือเรื่องของ question tag ที่สรุปให้เนาะและก็ในวันจันทร์หน้าเราจะมาเรียนในเรื่องของ quantifier quantifier คือคำนำหน้านามที่บอกจำนวนเนาะนะครับ วันนี้ก็เท่านี้
ครับ
ก็พรุ่งนี้ก็พักผ่อน
ละเอียดมากจะจำยังไงหมด
มันจำยังไงหมดจริงๆก็บอกว่าไม่มีทางที่เรื่องนี้จะเรียนรอบเดียว
มัน ใช่ไหม
ถ้าเรียนรอบเดียวเราได้เลยนะ
มัน
เก่ง
มันดูละเอียดจัง
อันเนี้ยง่ายๆลูกเรียนรอบแรกเหมือนให้รู้ว่ามันจะเป็นยังไงขอแค่ว่าอ๋อถ้าข้างหน้าประโยคหลักเป็นบอกเล่าข้างหลังเป็นปฏิเสธข้างหน้าเป็นปฏิเสธข้างหลังเป็นบอกเล่าและเป็นถามคำถามเพื่อเอ่อเน้นย้ำความเข้าใจเฉยๆแล้วเรารู้คำตอบอยู่แล้วแต่ไอ้ส่วนยิบย่อยอ่ะเรามาเรียนครั้งที่สองและครั้งที่สามให้มันเพิ่มขึ้นเนาะภาษาอังกฤษหลักสูตรอ่ะปหนึ่งปสองปสามเรียนครั้งหนึ่งปสี่ปห้าปหกเรียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งปมหนึ่งมสองมสามเรียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งมสี่มห้ามหกเรียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งมหาลัยคือกั้นของการนำไปใช้ภาษาอังกฤษจึงออกแบบให้ทุกคนต้องเรียนทุกอย่างสี่รอบซ้ำกันเนาะโอเคอันนี้ก็พักผ่อนเนาะแล้วเจอกันลูกนะดูหนังเผื่อด้วยนะอุ้ม
ครับ
ไม่ได้ดูแล้วค่ะ
เอาเหรอ
ไม่มีรอบค่ะ
อ๋อไม่มีรอบอ่ะโอเคโอเคเนาะถ้าคิดออก
ขอให้สนุกการฉีดยาครับคุณอ้ำ
<laughs>
ทำอะไรดีอ่ะพรุ่งนี้ทำอะไรคลินิกปิดหรือเปล่าเนี่ย
ไปฉีดยาไงคุณอ้ำ
รู้
สนุกดี
ฉีดอะไร
เลยว่าไปบ่อยๆนะเพราะว่าอะไรเพราะให้หมอจำหน้าได้แน่นอน
อืมใช่เปล่าใช่ให้หมอจำได้หรือว่าไปหาใครเปล่า
<laughs>
มันก็ไม่ไหวนะลูกนะเพราะว่าไปทีก็เจ็ดแปดพัน <laughs> อ่ะโอเคบ๊ายบายเจอกันนะลูกนะ
ดีครับ
อ่าคุณนายค่ะ